ค่ะวันนี้นะคะอยู่ในช่วงตะลุยโรงงานค่ะ เดี๋ยวขวัญจะพาไปดูเคาน์เตอร์อเนกประสงค์นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะเคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Flash300 ค่ะ เป็นผิวลามิเนตนะคะ ผิวลามิเนตเนี่ยคุณสมบัติก็คือกันน้ำกันความร้อนแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายค่ะ ส่วนสูงนะคะ จากด้านล่างขึ้นมาข้างบน 120 เซนค่ะ ส่วนจากด้านหน้านะคะ ความกว้างจากตัวนี้มาถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็จะ 300 เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ค่ะ ลิ้นชักนะคะ ด้านในเก็บของได้เยอะค่ะ ตัวรางเป็นรางลูกปืนนะคะ ดึงแล้วลิ้นชักจะไหลลื่นดึงยังไงก็ไม่หลุดนะคะเนี่ยค่ะ ตัวลิ้นชักเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นรางคีย์บอร์ดได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ สีเหมือนกันค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีเหลือง เราสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงเปลี่ยนได้หมดเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์สว่างแดนดินค่ะ หรือใครที่ไม่สะดวกนะคะ สามารถเข้ามาเลือกช็อปออนไลน์ได้ที่เพจ Facebook พรทิพย์เฟอร์นิเจอร์สว่างแดนดินค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ www.pornthipfurnituremall.com ค่ะ วันนี้ขวัญลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย